สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกลางสัปดาห์ลุ้นฟุตบอลยุโรปเหมือนเดิมวันนี้เราไปที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเลือกเกมที่ลอนดอนนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับไอแทรปแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้จะเล่นกันตีสองตรงนะครับก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับสอบถามข่าวคราวฟุตบอลแลกเปลี่ยนทัศนะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทักทายกันมาตามหน้าจอนี้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับหากเช็คความพร้อมของทั้งคู่สเปอร์ในพรีเมียร์ลีกผลงานไม่ดีนะครับรั้งอันดับที่สิบสี่นายแอนปอสเตโคกูก็คงจะลุ้นรายการนี้รายการเดียวก็ถือว่าเป็นทีมเต็งเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันมาสามประตูต่อหนึ่ง <coughs> ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในบุนเดสลีกานัดล่าสุดในบุกไปแพ้เบรเมนมา ศูนย์สอง อันดับที่สามของบุนเดสลีกาปีหน้ามีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอ่ะมาวันนี้ก็คงจะจัดเต็มทั้งคู่นะครับเป็นสองทีมที่ลุ้นแชมป์ได้นะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกอ่าทางด้านสเปอร์ตัวที่เจ็บอยู่คูรูเซฟสกี้นะครับดากูชินแล้วก็เควินดานโซส่วนตัวหลักโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยอยู่กันครบนะครับนำทีมโดยซอนฮึงมินโซลันกี้นะครับเบนแนนจอห์นสันโอโดแบร์พวกนี้พร้อมเลยหมดตรงกลางก็จะมีทางด้านลูคัสเบิร์กวาเบนทันคูเจแมดิสันแนวรับก็ถือว่าจัดเต็มนะครับก็จะมีวิคาริโอเป็นประตูแนวรับคริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดเฟนเป็นคู่เซนเตอร์ส่วนขวาเปโดปอโรซ้ายเนี่ยใช้ทางด้านเจสเปนส่วนแฟรงก์เฟิร์ต <coughs> ศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับเอกิติเก้วันนี้ได้ออกสตาร์ตัวจริงแน่เล่นกับลาซันมาโนเกเซ่แล้วก็ทางด้านบาโฮย่ามิดฟิลด์ก็ใช้ตูต้าที่จะเป็นตัวทำเกมนะครับอ่ะมาวันนี้เป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีมากเกรดบอลใกล้เคียงกันอาสเปอร์ผลงานในลีกอาจจะไม่ดีถ้าเทียบกับทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตแต่แฟรงก์เฟิร์ตผลงานในลีกค่อนข้างดีกว่าแต่ว่าพอในลีกไม่ได้ลุ้นปอสเตโกกูก็คงจะโฟกัสในรายการนี้นะครับถ้าแชมป์รายการนี้จะได้ไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบทางลัดเลยนะครับอ่ะเป็นฟุตบอลที่สูสีผมมองว่าคู่นี้จะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นที่บ้านของสเปอร์เชื่อว่าสเปอร์ที่มีเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านอย่างโซรันกี้อย่างซอนฮังมินเจมแมดดิสันรวมไปถึงพวกโอโดแบร์เบรนจอห์นสันเองก็พร้อมที่จะเล่นงานในรับของไอแทแฟรงก์เฟิร์ตอาศัยความเป็นเจ้าบ้านน่าจะไล่ถลุงน่าจะไล่บี้ไอแทแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ผมเชื่อว่าวันนี้สเปอร์น่าจะเก็บชัยชนะได้ในเกมแรกนะครับอรอบแปดทีมแปดทีมสุดท้ายคู่นี้ผมชอบไปที่สเปอร์ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับอย่างที่เรียนไปเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทัศนะกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน วันนี้เป็นคิวโปรแกรมของฟุตบอลถ้วย เล็กบ้างนะครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งเราจะไปโฟกัสกันที่ถ้วยเล็กสุดอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับวันนี้เลือกคู่ของลีเกวอซอเจอกับเชลซีเต็งหนึ่งของถ้วยใบนี้ครับและอีกคู่หนึ่งคือเรอัลเบติสเต็งอันดับต้นๆของถ้วยใบนี้เหมือนกันเจอกับจากิโลเนียครับไปเรื่องของคู่แรกกันก่อนครับลีเกวอซอเจอกับเชลซีผมว่าเชลซีเองเนี่ยในถ้วยใบนี้ค่อนข้างเต็งจ๋าและก็เต็งหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่เข้าสู่รอบน็อกเอาท์ตรงนี้มาได้เนี่ยเกรดนักเตะของเชลซีเนี่ยเริ่มใช้บรรดาตัวจริงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การไปเยือนลีเกวอซอโอเคไม่ง่ายแต่ว่าถ้าเอนโซมาเรสกาเลือกนักเตะแบบเกรดดีๆในการลงสนามนะครับไม่น่าพลาดครับเพราะว่านักเตะอย่างโคพาเมอร์โนนี่มาดูเอเก้นิโคลัสแจ็กสันเปโดเนโตเอนโซเฟร์นันเดสมอยเซสไกเซโด comeback กลับคืนสู่ทีมหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีได้ทีมค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เส้นทางที่ผ่านมาในการเล่นถ้วยใบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนชนะได้หมดทุกนัดนะครับเจอกับลีเกวอซอไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าคู่แข่งนั้นดีกรีและก็เกรดฟุตบอลเนี่ยห่างกันเยอะพอสมควรถ้าลูกแรกมาเร็วครับเชลซีมีโอกาสยิงลูกที่สองได้แบบไม่ยากเย็นนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเรอัลเบติสกันบ้างนะครับก็ในฐานะทีมเต็งแล้วก็ตอนนี้ผลงานกำลังขึ้นหม้อด้วยในลาลิกาสเปนเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับบาร์เซโลนาได้ในวันที่อิสโก้ติดโทษแบนด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอิสโก้จะ comeback กลับมาลงเล่นได้พร้อมกับตัวรุกตัวฉกาจ ที่ไปยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือแอนโทนีเดอะหมุนนะครับของโลกโซเชียลนั่นเองแล้วก็ปักหลักได้เล่นในบ้านด้วยก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้เข้มข้นอยู่แล้วครับส่วนจากิโลเนียเอาจริงๆผ่านมาถึงรอบนี้ได้ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับเป็นทีมที่ค่อนข้าง no name แล้วก็ผลงานในเกมลีกเองก็ไม่ได้ดีมากด้วยนะครับเบติสเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับการเล่นในบ้านอยู่แล้วครับฟอร์มของแอนโทนีอิสโกแล้วก็บอร์คาอิเกลเซียสเองมีดีพอครับที่จะเอาชนะจากิโลเนียแล้วก็เชื่อว่าเบติสเองอยากทำให้เกมวันนี้เนี่ย เรียบร้อยไปก่อนแล้วก็นัดที่สองพอไปเยือนเนี่ยก็คงเป็นแมตช์ที่ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะครับเชื่อว่าเบติสเองในบ้านจะต้อนเอาชนะจากกิโลเนียนะครับทีมที่เกรดฟุตบอลดูห่างกันกับพวกเขาเนี่ยไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลสั้นๆง่ายๆเลยครับในคืนวันนี้ของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาครับติดตามคลิปวิเคราะห์จานฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับกับช่องคุณฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ช่องนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ค่ำคืนพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายนนะก็จะเป็นเกมในถ้วยเล็กของยุโรปนะครับก็ยูโรปาลีกนะครับยูโรปาลีกผมเลือกแมนยูบุกไปเยือนลียงก่อนในเกมแรกนะครับทุกท่านติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับกับพวกเราทีมงาน ช่องบอลวันนี้นะครับก็รวมถึงช่องนี้ด้วยกูรูฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนเนี่ยนะครับก็ยังมีช่องอื่นๆที่เป็นทีมงานของบอลวันนี้ทั้งช่องของคุณเอกม้าขาวนะครับ คุณเอกนพดลเนาะแล้วก็ช่องน้องอูแมนสกอร์นะครับน้องอู๋อัครเทพก็เป็น กูรูฟุตบอลผู้บรรยายกีฬาผู้บรรยายฟุตบอลนะครับทั้งช่อง บี จี Sport แล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันหรือว่ายังไงเนี่ยก็ฝากทีมงานกับกลุ่มครอบครัวบอลวันนี้นะครับก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ add ไลน์เข้ามานะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับก็ทีมงานข้อมูลทั้งในเรื่องของสถิติผลการแข่งขันข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับต้องบอกได้เลยว่าทีมงานบอลนี้จัดไว้ให้สำหรับคอฟุตบอลอย่างเต็มที่นะครับก็ฝากด้วยละกันนะ ยูโรปาลีกก่อนนะครับลียงกับแมนยูขอดูคุณภาพลียงหน่อยแล้วกันนะครับยอดทีมจากฝรั่งเศสอีกหนึ่งทีมแล้วกันนะครับลียงเองห้าเกมหลังชนะถึงสี่นะสะดุดแค่แพ้สตาร์บูเกมเดียวนะครับในทุกถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวรอบที่แล้วเนี่ยอัดเซอัวบุคาเรสต์มาด้วยนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยยิง ทีมจากโรมาเนียไปถึง สี่ศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ ตัวผู้เล่นก็จะมีเนมันยามาติชนะครับน่าจำกันได้นะยืนปักแดนกลางคู่กับทางด้านของเทนเนอร์เทดมันนะครับตัวลุกใช้รายานแช็กกีครับโกรองแตงโตลิโซอ๋อโตลิโซมาอยู่นี่นะอดีตไบเยิร์นนะครับแล้วก็เตียโกอามาด้านะครับตัวหน้าเป้าเป็นจอเกสมิคาตาเซ่นะครับก็ถือว่าคล่องแล้วก็เร็วพอสมควรเลยทีเดียวส่วนแมนยูก็คง สาม สี่ สอง หนึ่ง แหละดีที่สุดเท่าที่ทางด้านของรูเบนอโมริมจะทำได้นะครับเอาความความเก๋าความเขี้ยวของคาเซมิโร่นะครับช่วงนี้ก็ยืนอยู่กับอุกาเต้ตรงกลางขวาซ้ายก็เป็นแพทริกดอกูกับทางด้านของเดโกดาโลนะครับแล้วก็ตัวลุกก็จะมีกานาโชบรูโน่แล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นลาสมุทฮอยลุนนะครับน่าจะประมาณนี้อามัดยังไม่พร้อมนะถ้าได้อามัดกลับมาอีกตัวนี้ทีมน่าจะดูดีกว่านี้นะครับแต่ก็ยังมองว่าเป็นขุมกำลังที่แมนยูเองจะบุกไปเยือนลียงแบบแบบไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นนะครับอ่าผมมองว่า โอเคอาจจะไม่ดีถึงชนะแต่ก็ไม่แย่ถึงแพ้ครับผมมองว่าแมนยูอาจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วกันครับถ้าจะมีผู้ชนะเนี่ยดีไม่ร้ายอาจจะเป็นแมนยูด้วยนะครับแมนยูเล่นในถ้วยยุโรปดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าแมนยูจะไม่แพ้ลียงในเกมนี้นะครับเกมแรกที่เจอกันเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ครับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลลงทุกวันนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ